เปิดประวัติเชนธนาอดีตบอยแบนด์เจ้าของอาณาจักรอามาโดที่เคยยิ่งใหญ่หลายพันล้านสู่การเป็นหนี้800 ล้านเพราะการตัดสินใจผิดแค่ครั้งเดียวบอกเลยว่าชีวิตเชนธนาไม่ได้ล้มครั้งนี้ครั้งแรกแต่พี่แกเคยล้มมาแล้วครั้งหนึ่งเชนธนาเกิดมาในครอบครัวนักธุรกิจโรงงานทอผ้าที่โคตรจะประสบความสำเร็จอยู่แล้ววัยเด็กเชนธนาก็จะเห็นพ่อเอาเงินมาเป็นปึกๆจ่ายเงินเดือนพนักงานเวลาว่างพ่อก็นั่งดูตลาดหุ้นพี่แกก็เลยซึมซับการทำธุรกิจมาจากที่บ้านตั้งแต่เด็กๆในวัยเด็กเชนธนาหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมดพี่แกเล่นเริ่มทำธุรกิจตั้งแต่อายุ10ขวบโดยการเลี้ยงสัตว์ขายโหดไม่โหดพี่แกก็สามารถเอาเงินไปเที่ยวญี่ปุ่นกับเพื่อนๆที่โรงเรียนได้อะครับน้องๆด้วยหน้าตาที่หล่อเหลาประกอบกับมีแมวมองมาทาบทามให้เข้าวงการเชนธนาก็เลยตัดสินใจเข้าวงการบันเทิงเป็นสมาชิกวงไนท์ทวีตอยู่ที่บอกเลยว่าดังทั่วประเทศตอนนั้นเชนธนามีทั้งเงินมีทั้งชื่อเสียงเงินทองเป็นกอบเป็นกำจากการร้องเพลงแต่ด้วยสายเลือดนักธุรกิจประกอบกับความคิดที่ว่าทำงานในวงการบันเทิงมันไม่มีอะไรแน่นอนเชนธนาก็ยังหาโอกาสในการทำธุรกิจควบคู่ไปด้วยแล้วบังเอิญดันได้เงินจากการเป็นพรีเซนเตอร์มา 500,000 บาทพี่เชนก็เลยทุ่มเงินทั้งหมดไปกับการเปิดร้าน gift shop ซอมุนปังที่สยามสแควร์ซอย2เชนธนาใช้เวลาว่างๆจากการร้องเพลงมาตัดเย็บออกแบบสินค้าแล้วก็มาเฝ้าร้านชื่อเสียงบอยแบนด์กำลัง peak ทำธุรกิจร้าน gift shop ก็ขายดีเป็นเทน้ำเทท่าดีค่ะแต่เรื่องไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นเกิดการประท้วงทางการเมืองมีม็อบลงถนนทำให้ร้าน gift shop ที่สร้างมาเจ๊งไม่เป็นท่าแต่ไม่เป็นไรหลังจากเหตุการณ์สงบเชนธนาก็มาเปิดร้านเสื้อผ้าที่แพลทินัมหวังจะรวยจากธุรกิจนี้แล้วดูจากยอดขายดูเหมือนจะเป็นไปได้สวยซะด้วยแต่วิกฤตเดิมก็เกิดอีกครั้งเกิดม็อบทางการเมืองอีกแล้วจ้าลูกค้าไม่มีเงินไม่เข้าก็เจ๊งไปอีกตามระเบียบแต่วิกฤตครั้งนี้ไม่เหมือนครั้งเดิมเพราะว่างานในวงการบันเทิงก็หายไปเรื่อยๆเพราะว่าวงบอยแบนด์ดันมาแตกซะได้วิกฤตครั้งนี้ทำให้เชนธนามีหนี้ติดตัวถึง5ล้านพี่แกเล่นเครียดถึงขั้นไม่อยากจะสู้ต่อแล้วเชนธนาพักการทำธุรกิจหันหน้าไปทำงานประจำที่วุฒิศักดิ์คลินิกเสริมความงามที่ mass ที่สุดในช่วงเวลานั้นเลยก็ว่าได้ทำงานไปสักพักป๋าเชนก็เริ่มมี skill การทำการตลาดเริ่มมีประสบการณ์ในการทำธุรกิจความงามเลือดนักธุรกิจที่อยู่ในตัวพุ่งพล่านก็เลยลาออกมาเปิดธุรกิจอามาโดขายอาหารเสริมเพื่อสุขภาพโดยเฉพาะทีนี้แล้วมึงเอ๋ยชีวิตที่เคยล้มมากลับกลายมาเป็นเศรษฐีพันล้านด้วยอามาโดนี่แหละความรวยของพี่แกในตอนนั้นจัดไปสร้างคฤหาสน์หรูริมทะเลสาบมูลค่า200ล้านส่วนรถไม่ต้องพูดถึงมีซุปเปอร์คาร์จอดเต็มโรงรถยังไม่พอให้สินสอดแฟนในวันแต่งงานสูงถึง168ล้านผมพูดจริงๆว่า168ล้านโคตรจะเหมาะสมเพราะว่าในวันที่พี่เชนมีหนี้เป็น100ล้านแฟนเขาก็ยังสู้อยู่ข้างๆนี่แหละมีลูกอยู่ด้วยกัน5คนใช้ชีวิตอบอุ่นสบายแต่อย่างที่ทุกคนรู้ความชิบหายมันกำลังมาถึงปี2563คือปีที่ดีที่สุดของชีวิตพี่แกอามาโดทำยอดขายสูงสุดถึง 2,200 ล้านด้วยการโปรโมททางออนไลน์บวกกับทีวีแบบจัดเต็มและจุดเปลี่ยนก็คือปี 2564 เชนธนาอยากจะทำยอดขายให้เติบโตขึ้นไปอีกและตัดสินใจลงทุนซื้อสัมปทานทีวี4ช่องด้วยงบรวมหลายร้อยล้านแต่ดันเกิดวิกฤตโควิดยอดขายตกหนักคนก็เริ่มไม่ดูทีวีกันแล้วยังไม่พอยังมีการเปลี่ยนแปลงการออกอากาศของอามาโดเปลี่ยนจากเวลาที่คนดูเยอะกลายเป็นเวลาที่ไม่รู้ว่ามีคนดูหรือเปล่าจ่ายตังค์ไปเป็นร้อยล้านในช่วงเวลาที่ไม่มีคนดูไม่เยอะแถมกฎเกณฑ์ต่างๆเพิ่มมามากขึ้นจากจะเพิ่มยอดขายกลายเป็นเพิ่มยอดหนี้ทันทีและในช่วงเวลาที่พี่เชนและอามาโดกำลังอ่อนแอดันมาเจอดราม่าซ้ำอีกครั้งทำให้ผู้ถือหุ้นแทบจะทั้งหมดถอนตัวและอามาโดก็เหลือแค่เชนธนานี่แหละที่จะต้องคอยใช้หนี้ใช้สินรวม800ล้านด้วยตัวเองอย่างที่เราเห็นพี่เชนจะต้องไลฟ์สดวันละ10ชั่วโมงโอนเงินใช้หนี้วันละ 10,000 ถึง 20,000 บาทแต่ความเจ๋งคือพี่แกใช้หนี้ไปแล้ว200ล้านและมีแผนที่จะใช้หนี้หมดภายใน3ปีและตอนนี้พี่แกเปิดรับไลฟ์สดให้กับแบรนด์แล้วมีบอกเลยว่าข้อมูลแน่นไลฟ์จัดเต็มทุกวินาทีถ้าพี่เห็นคลิปนี้ผมเป็นกำลังใจให้และรักษาสุขภาพด้วยนะครับพี่เพราะชีวิตพี่แม่งโคตรเจ๋ง